อยากรักษาใจหลายคนไม่พูดลูกบอกแม่พูดไปเลยแล้วจบหนิงน้ำตาคลอขอไม่ทนโต้จินออกมาพูดไม่จริงโดนอะไรบ้างสิบเอ็ดปีเต็มเต็มเจอดูถูกเขารวยต้องทนเจ็บลั่นไม่เคยใช้เงินเขาเลยถ้าวันหนึ่งเก็บเงินซื้อบ้านได้ก็จะย้ายไปหนิงปณิตาเปิดใจกลางรายการแฉเมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากจินจรินอดีตสามีออกมายอมรับในรายการคนละเป็กของเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็กสัญชัยว่าเลิกกับหนิงแล้วจบสถานะสามีภรรยาแต่ยังเป็นเพื่อนที่ดีทำหน้าที่ดูแลลูกด้วยกันอ่านข่าวเป๊กเรียกมาตบเตือนสามรอบไม่ฟังแม้แต่กบทรงสิทธิ์จินรับทำผิดจะคืนดีหนิงไหมโดยหนิงยอมรับอย่าขาดกันหลายเดือนแล้วแต่ยังอยู่บ้านเดียวกันเรื่องที่เกิดขึ้นมีมานานมากแล้วก่อนที่จะมีข่าวและเป็นครั้งแรกที่ไม่ได้บอกใครที่ไม่พูดไม่ใช่อายเพราะไม่ได้ทำอะไรผิดทั้งชีวิตการเป็นภรรยาและแม่ของลูกอาจจะมีทำไม่ถูกใจเราจะปรับปรุงตัวเสมอเพราะอยากรักษาครอบครัวเราเรื่องบุคคลที่สามก็ยังมีเรื่องอยู่ในศาลหนิงบอกว่าทุกวันนี้ไม่เคยได้รับการเคลียร์อะไรกับใครเลยแม้แต่คนสร้างเรื่องคนที่สามไม่มีแม้แต่คำขอโทษอยากพูดมากให้มันจบไปเลยแต่พูดไม่ได้และหนิงยังอยากรักษาใจคนอีกหลายหลายคนโดยเฉพาะลูกแต่วันนี้ลูกเป็นคนพูดกับหนิงเองว่าแม่พูดทุกอย่างให้หมดไปเลยแล้วจบแม่จะได้ไม่เครียดแต่หนิงรู้สึกหนิงยังไหวแต่ไม่รู้จะไหวกับสิ่งนี้อีกนานแค่ไหนอยากให้จบเพราะเรื่องนี้หนิงจบมานานแล้วแล้วมันจบไปแล้วเอามาพูดอีกทำไมถามว่าเขาพูดเหมือนจะมาง้อหรือเปล่าหนิงตอบว่าเขาไม่ง้อหนิงหรอกมุมของหนิงถ้าวันนี้เกิดเรื่องขอเอ่ยชื่อคนแรกที่จะโทรหาคือพี่อ้อมสุนิสาแต่วันนี้ไม่โทรแล้วพี่อ้อมก็จะบอกให้กรรมทำงานของมันเองแต่วันนี้หนิงขอเถอะขอพูดบ้างหนิงเขียนไปหมดแล้วทุกวันนี้ยังอยู่บ้านเขาอยู่แต่ถ้าวันหนึ่งเก็บเงินซื้อบ้านได้ก็จะย้ายออกบ้านนี้เป็นบ้านของจินทุกอย่างเป็นของเขาตอนนี้ขออนุญาตอยู่ก่อนแต่เป็นข้อตกลงกันว่าต้องไม่เอาใครเข้ามาอยู่ในบ้านถามว่าวันนี้อยากบอกอะไรอีกนอกจากที่เขียนใน เฟซบุ๊ก ไปแล้วหนิงตอบว่าบอกไปหมดแล้วอาจจะทุกข์อีกสักเดือนเพราะหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีขุดนั่นนี่สารพัดขุดก็ดีที่เราไม่ต้องเป็นคนพูดคำนี้ให้เองทั้งที่คำนี้จินขอเองห้ามพูดคำว่าเลิกหย่ากันแล้วห้ามพูดให้รักษาใจลูกห้ามพูดเด็ดขาดไม่อยากให้คนที่บ้านรู้ให้รู้แค่ว่าเราทะเลาะกันหนิงว่าหนิงทำดีที่สุดแล้วไม่รู้จะทำไงแล้วอาจจะไม่ถูกใจใครก็ไม่รู้จะทำยังไงเสียงสั่นเครือคนเราเวลาไม่เกิดเรื่องอะไรเองไม่มีทางเข้าใจว่าเราโดนอะไรมาบ้างสิบเอ็ดปีเต็มๆทนไหวไหมทนได้แต่ไม่ขอทนหนิงมีศักดิ์ศรีหนิงทำงานตั้งแต่อายุสิบห้าหนิงสู้มาด้วยสองมือไม่เคยขอเงินจินทำทุกอย่างด้วยตัวเองสถานะพ่อแม่ของลูกยังเหมือนเดิมทั้งชีวิตทุ่มเทให้ลูกคนเดียวทุกวันนี้ไม่เคยได้ลันลาทั้งหัวใจทั้งชีวิตของหนิงคือลูกหนิงเท่านั้นหนิงเผยอีกว่าที่เขาบอกว่าเลิกแล้วถึงมีคนอื่นจริงๆไม่ใช่แต่มีคนอื่นก่อนเลิกและมีมานานมากแล้วด้วยที่หนิงเขียนใน ไอ จี บอกว่าให้รักษาสัญญาไม่ใช่สัญญาที่หนิงเรียกร้องใดๆทั้งสิ้นไม่เคยเรียกร้องอะไรได้เลยสำหรับใครที่คิดว่าหนิงอยู่เพื่อเรียกร้องอะไร หนิงอยากอยู่เพราะว่ารวยมีเงินให้หนิงใช้เงินเลือกคนรวยที่ต้องทนเพราะเงินหรือสารพัดที่ดูถูกหนิงในข้อความที่หนิงเห็นก็ช่วยไม่ได้อยากเลือกเงินก็เลยเจ็บเองหนิงไม่เคยใช้เงินเขานะทุกวันนี้หนิงไม่เคยเรียกร้องอะไรหนิงไม่เคยมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องเลยจากนี้หนิงจะไม่หนีไปงานไหนหนิงก็จะตอบแบบนี้คลิป